ยังมีจำนวนคนอยู่ไม่น้อย ที่ขาดคำว่าโอกาส และอยู่ในวงจรของความเหลื่อมล้ำทางสังคม ความยากจน ถูกใช้เรียกสถานะของคนเหล่านี้มิใช่แต่เพียงมิติทางด้านการเงินเพียงอย่างเดียว ความยากจนยังถูกนิยามให้ครอบคลุมในทุกรูปแบบ อันเกิดจากความไม่เสมอภาคในคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัย ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา มีเป้าหมายในการขจัดความยากจนในทุกรูปแบบ ในทุกพื้นที่ ด้วยการสร้างหลักประกันทางสังคม และลงทุนทางสังคม ให้ผู้ด้อยโอกาสมีความพร้อมในการใช้ทักษะและทรัพยากรของตัวเอง ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สามารถอยู่รอดพอเพียง และยั่งยืนในที่สุด โดยการบูรณาการการช่วยเหลือของคณะกรรมการบริหาร ศจพ.อำเภอชุมพวง ขับเคลื่อนงานขจัดความยากจนให้แก่ครัวเรือนเป้าหมายเร่งด่วน ตามข้อมูล TP-MAP ปี 2566 จำนวน 118 ครัวเรือน ใช้กลไกของทีมปฏิบัติการระดับตำบล ลงพื้นที่วิเคราะห์ศักยภาพครัวเรือนเป้าหมายตามหลัก 4 ท เพื่อให้การช่วยเหลืออย่างเหมาะสมและตรงจุด มุ่งผลลัพธ์สู่ความยั่งยืน ครัวเรือนของนางทองวัน เจริญสุข บ้านเลขที่ 91 หมู่ที่ 8 ตำบลท่าลาด อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ประสบปัญหามิติด้านรายได้ โดยได้รับผลกระทบจากภัยโรคติดต่อ ต้องละทิ้งอาชีพขายกับข้าวที่เคยทำมา 40 กว่าปี แล้วพาลูกและหลานสาวย้ายมาจากกรุงเทพกลับมาอยู่บ้าน เพื่อเริ่มต้นชีวิตที่ตนเองไม่คุ้นชิน ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปเพื่อแลกกับเงินค่าแรงไว้ประทังชีวิตตนเองและหลานสาว เป็นหนึ่งใน 118 ครัวเรือนที่ได้รับการช่วยเหลือ จนมีความเข้มแข็งในระดับที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชุมพวง ดำเนินโครงการฝึกอบรมอาชีพแก่ครัวเรือนยากจน ตามแนวทางการสร้างสัมมาชีพชุมชน เกิดเป็นกลุ่มอาชีพการทำพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้า ช่วยให้ครัวเรือนตกเกณฑ์ เห็นคุณค่าของชีวิตตนเอง ร่วมกันดำเนินการผลิตและจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้เสริมให้แก่ครอบครัว
หลังจากที่ได้รับการประกอบอาชีพเสริม ครัวเรือนที่ได้รับเข้าอบรม ก็มีรายได้เสริมเข้ามาใช้จ่ายในครัวเรือน โดยไม่ต้องเดือดร้อน ได้นำเงินมาซื้อกับข้าว เลี้ยงลูกหลาน พอใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะ
ด้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ให้การดูแลชีวิตของครัวเรือนเป้าหมาย โดยการนำเข้าสู่ระบบสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุและหยิบยื่นโอกาสต่างๆ ให้มีช่องทางพัฒนาตนเองมากขึ้น
ในส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาดก็ได้ช่วยเหลือให้กับผู้ตกเกณฑ์ PPMAP ด้วยการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และฝึก อบรมระยะสั้น เพิ่มทางเลือกอาชีพหลากหลาย องค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาดไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เครือข่ายศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชน อำเภอชุมพวง มอบหมายให้ศูนย์เรียนรู้ประจำหมู่บ้าน ให้ความช่วยเหลือปัจจัยด้านความมั่นคงทางอาหาร โดยสนับสนุนให้ใช้ประโยชน์พื้นที่ภายในศูนย์เรียนรู้ ปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อลดค่าใช้จ่าย พร้อมกับการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผ่านการลงมือปฏิบัติ
ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาก็สิได้ช่วยเหลือแม่ใหญ่ทองวันมาเก็บไปกิน แล้วก็มาซอยเฮ็ดปลูกบักพริกปลูกบักเขือ ถางใบกล้วยถางหยังก็สิได้เอาไปกินยามสุกก็สิไปเอิ้นยายมาเอาไปกินลดค่าใช้จ่าย ในครัวเรือนค่ะ
จากการขับเคลื่อนปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอชุมพวง ด้วยวิธีการบูรณาการภารกิจของหน่วยงานภาคี ทำให้เกิดผลสำเร็จในการดูแลชีวิตของผู้ที่ได้รับความลำบากให้สามารถพึ่งตัวเองตามศักยภาพได้อย่างยั่งยืน
ขอบคุณที่ คนมาช่วยเหลือทองวันเจริญสุข ขอให้อายุยืนยืนขอให้ร่ำไม่รวยไม่เจ็บไม่ไข้เด้อทุกคนสาธุ